สวัสดีครับ ผมนัดฟุตบอลมหาสนุกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลตัว วี ไอ พี กันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานผมให้ไปทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับ อ่า วี ไอ พี ก็จะเป็น ฟีออน อ่า พี อ นะครับ อ่า ตัว ยู สิบเก้า นะครับ ก็ครึ่งแรกจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ยิงครึ่งหลังไป สอง ประตูนะครับ ก็วินหลังไปเนาะ ส่วนตัวแถมนะครับ ตัวแถมก็มีวินครึ่งแรกไป สี่ คู่นะครับ แล้วก็ฟรีไป หนึ่ง คู่ แล้วก็เสียไป หนึ่ง คู่นะครับ แต่ก็ยิงนาทีที่ เก้าสิบ บวกสาม ก็ยังพอได้ได้ทุนคืนอยู่หน่อยนึงเนาะ ก็สรุปรวมๆเมื่อคืนก็บวกอยู่เนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ตัว วี ไอ พี ของผมผมมองไปที่ฟุตบอลอิตาลีเซรีดีนะครับ เป็นคู่ระหว่างอ่า ทราปานี่กับอ่า เอ เอส ดี ซานลูก้านะครับ ฟุตบอลคู่นี้ราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับ จ่ายน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ แล้วก็จ่ายบอลรองอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าแล้วก็ราคาน้ำขยับลงมานิดหน่อยนะครับอ่าจ่ายอยู่จ่ายทีมต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็จ่ายทีมรองอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ ส่วนราคาพูราคาพูเปิดมา จ่ายเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็จ่ายเสมออยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ แล้วก็จ่ายทีมเยือนชนะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ราคาพูขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับอ่าเป็นจ่ายเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ ส่วนราคาเสมออ่าจ่ายเสมออยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ นะครับ แล้วก็จ่าย ทีมเยือนชนะอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ นะครับ ส่วนราคาสูงเต็มเวลาฟุตบอลคู่นี้เปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งนะครับ จ่ายน้ำสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ แล้วก็จ่ายต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ราคาสูง นิ่งนะครับ ราคาน้ำก็นิ่งนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ ส่วน head to head คู่นี้เจอกันมาแค่สองครั้งนะครับ ก็ เสมอหนึ่งครั้ง แล้วก็เจ้าบ้านชนะไปหนึ่งครั้งนะครับ มีประตูครึ่งแรกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มีประตูเต็มเวลาไปหนึ่งครั้งนะครับ จบศูนย์ศูนย์ไปหนึ่งครั้ง ส่วนผลงาน หกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ ก็ แพ้สองเสมอสองแล้วก็ชนะสองนะครับ มีประตูครึ่งแรกทั้งหกนัดนะครับ แล้วก็มีประตูเต็มเวลาถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เฉลี่ยนัดละสองลูกเลย ส่วนทีมเยือนนะครับ หกนัดหลังสุดก็แพ้ไปสองเสมอสามชนะไปหนึ่งนะครับมีประตูครึ่งแรกไปสี่นัดนะฮะแล้วก็จบศูนย์ศูนย์ครึ่งแรกไปสองนัด มีประตูเต็มเวลาไป ห้านัดนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ ประตูรวมๆก็เฉลี่ยนัดละประมาณสามลูกนะครับ <coughs> ก็ถือว่าจะดูจากสถิติ ผลงานหกนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ ก็ค่อนข้าง ดูดีอยู่นะครับ ฟุตบอลคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาส มีหนึ่งประตูครับ มีถึงประตูผมมองว่าเจ้าบ้านฟอร์มกำลังดีนะครับน่าจะ ชนะไปได้นะครับมีหนึ่งประตูจากเจ้าบ้านนะครับฟุตบอลคู่นี้ ส่วนตัวแถมวันนี้นะครับผมมีมาให้ทั้งหมด เจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น คู่แรกเตะเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ วี ไอ พี ก็เตะสองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกับฟุตบอลฮอลแลนด์นะครับตีสองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับส่วนท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อรับแนวทางดีๆหรือ ออยากมีเว็บไซต์ดีๆไว้ใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ